ครึ่งปิดนะครับ ปิดใหญ่อยู่หน้านี่ดูหน้าผม ใหญ่กว่าหน้าผมครับนี่ครับเงินที่ เกียรติสะสมมาวันที่เท่าไหร่อ่ะผมเขียนมาอยู่โอเควันเสาร์ที่19กันยานะวันเดือนไม่ถึงเดือนนะ โอเค ผมก็ นับกันเลย โอเคนะทุกคนผมขอนับก่อนนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีนะพวกผมนะครับก๊อฟกับช่อง VC20 Channel นะครับวันนี้ผมจะมา <laughs> แกะกระปุกออมสินกันเลยเก็บเงินประมาณว่าเดือนกว่าๆแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเค เอาโอเคนะทุกคนนี่ก็กระปุกผมนะครับมีเงิน นะ ก็ประเด็นคือจะเปิดยังไงนะ โอเคผมตั้งกล้องเปิดเลยนะ
2,000 years later.
มาแล้วทุกคนเปิดกันเลย โอเค นี่เงิน กี่บาทวะเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ อันนี้ครึ่งปิดนะครับปิดใหญ่อยู่หน้านี่ดูหน้าผม ใหญ่กว่าหน้าผมครับนี่ครับเงินที่ เกียรติสะสมมาวันที่เท่าไหร่อ่ะผมเขียนมาอยู่โอเควันเสาร์ที่19กันยานะวันเดือนไม่ถึงเดือนนะ โอเค ผมก็ นับกันเลย โอเคนะทุกคนผมขอนับก่อนนะครับเอาแบงค์ร้อยก่อนให้ โอเคแบงค์ร้อย150โอเคนะครับทุกคนผมก็จะเอาเป็นกองละ500นะครับโอเคให้1กองแล้ว1กองวางตรงนี้เลย1กอง โอเคครับกองที่2ก็ครบ500ไปที่เรียบร้อยนะ
2,000 years later.
โอเคทุกคนกองที่3 500นี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับ3กองแล้วอันนี้กองละ500นะครับอันนี้1เป็น 1,500 อันนี้ก็ยังส่วนที่เหลือนะครับโอเคจะนับต่อกันเลย โอเคทุกคนนะครับกองที่5ครับไม่ครบนะครับได้180 บาทนะโอเคครับผมจะมาสรุปเงินที่ผมนับวันนี้นะครับโอเคตัวนี้ก็ เงินเหรียญ27 บาทนะครับ 2,207 บาทนะครับโอเคนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเค บายจ้ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะทุกคนโอเคนะเข้าใจไหม